สวัสดีครับ ผมจอห์นตัวแทนจากบริษัท DevDroneMapper จำกัด หรือเรียกสั้นว่าบริษัท DDM วันนี้ผมจะนำทุกท่านมารู้จักกับบริษัท DDM และบริการของเราครับ บริษัท DDM ก่อตั้งเมื่อปี 2018 ตั้งอยู่ที่ถนนข้าวหลาม ใกล้หาดบางแสน และมหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี เราให้บริการในด้านการสำรวจเก็บข้อมูล รังวัด จัดทำแผนที่รายละเอียดสูง โดยการใช้ Image Satellite โดรน Mobile Mapping Weather Station และ Underwater Drone ก่อนอื่น เรามาเริ่มดูอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ ที่ DDM มีพร้อมให้บริการ ได้แก่ ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมจากชูไห่ เนื่องจากเราได้เป็น partner กับบริษัทโอบิต้าผู้ผลิตดาวเทียมชูไห่จากประเทศจีน ต่อมาเป็นอุปกรณ์โดรน Enterprise และเซ็นเซอร์ต่างๆ พร้อมให้บริการโซลูชันทั้ง Air Land Sea ที่ลูกค้าต้องการ โดยเฉพาะของบริษัท DJI และ MMC และมีฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมทั้ง Mobile Mapping ที่จะทำให้เราสามารถบริการลูกค้าได้อย่างครบวงจร กระบวนการในการทำงานของ DDM เราจะสำรวจเก็บข้อมูลในภาคสนาม ในพื้นที่ที่ลูกค้าต้องการ และนำข้อมูลมาประมวลผลบนคลาวด์หรือเดสก์ท็อปในห้องปฏิบัติการภูมิสารสนเทศ วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อประยุกต์การใช้งานในด้านต่างๆ เช่น การจัดการเมือง สิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติ การวางแผนก่อสร้าง และการเกษตร โดยจะจัดทำให้อยู่ในรูปแบบของชั้นข้อมูลภูมิสารสนเทศ และนำเสนอให้กับลูกค้า พร้อมส่งงานในรูปแบบ Output Map Report และ Interactive Map Portal นี่เป็นตัวอย่างงานที่เราแบ่งตามประเภทของพื้นที่ต่างๆ เช่น ด้านการสำรวจทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านการเกษตร ด้าน Smart City ด้านการก่อสร้าง ด้านอุตสาหกรรมและพลังงาน และด้าน Search and Rescue เรามาดูด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราได้ใช้โดรนในการสำรวจจำนวนประชากรของช้าง และสามารถนำข้อมูลที่ได้จากโดรนมาประเมินอายุเพื่อจัดการพื้นที่อยู่อาศัยให้กับช้างได้อย่างเหมาะสม ด้าน Search and Rescue หรือโดรน SAR เราสามารถใช้โดรนในการเฝ้าระวังความปลอดภัยกีฬาทางน้ำหรือกีฬาความเร็วอื่น ๆ และยังสามารถช่วยในการตัดสินที่แม่นยำให้กับกรรมการได้ ด้านงานก่อสร้างหรือ Construction เราสามารถนำโดรนมาใช้ในการติดตามการก่อสร้าง และใช้ข้อมูลจากโดรนในการนำเสนอให้กับลูกค้าได้ นอกจากนี้ บริษัท DDM ยังสนับสนุนการให้ความรู้ โดยการจัดอบรมการสำรวจ โดยการใช้โดรนและเครื่องมือต่างๆ โดยเฉพาะให้กับหน่วยงานระดับ Enterprise และสามารถนำใช้เองได้อีกด้วย และเรายังมีโดรน Sandbox ที่เป็นสถานที่จัดกิจกรรม ฝึกอบรม และทดสอบเทคโนโลยีโดรนแนวใหม่ ที่มุ่งเน้นในการพัฒนาคน สร้างแรงบันดาลใจ ผ่านการเรียนรู้แบบ Playing Learning and STEAM Education Fly to Future อนาคตอยู่ที่เราสร้าง